รถครอบครัวเข้าใหม่ 1 คันครับ กับเจ้า Honda CR-V รุ่นท็อปสุด 2.4 EL ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ รถปี 2017 เลขไมล์คันนี้น้อยมากครับ เพียงแค่ 60,000 กิโลครับ ป้ายแดงคันนี้แพงมากครับ1.5 ล้านเกือบ1.6 ล้านครับ เป็นมือ 2 วันนี้ผมขายเพียง 659,000 บาทครับ ไฟหน้า Full LED พร้อม Daytime Running Light กระจังหน้าโครเมียมดีไซน์สวย ไฟตัดหมอกคู่หน้าพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ล้อแม็ก two-tone ขอบ 18 ยางของมิชลินปี 2022 พร้อมดิสเบรก 4 ล้อ ไฟเบรก LED ดีไซน์โฉบเฉี่ยว ชุดแต่งโครเมียมพร้อมกล้องมองหลัง เครื่องยนต์ iVTEC ขับเคลื่อน 4 ล้อ ออปชั่นจัดเต็มฝาท้ายไฟฟ้า ภายในกว้างพร้อมเบาะนั่ง 3 แถวตอน พวงมาลัย multifunction พร้อม cruise control หน้าจอ touch screen พร้อมฟังก์ชัน navigator แอร์ออโต้พร้อมหน้าจอดิจิตอลเกียร์ออโต้ขับสบายดีไซน์สวย เบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าคู่หน้า เบาะหลังกว้างสภาพเหมือนใหม่ แอร์ตอนหลังพร้อมพอร์ตชาร์จ Type A ภายในสวยสภาพเหมือนใหม่ ออปชั่นจัดเต็ม ตัวท็อปสุดพร้อม LaneWatch เครื่องยนต์เบนซิน Earth Dream Technology โครงสร้างเดิมน็อตยึดฝาโปรงไม่เคยถอด ซุ้มหัวโช้คเดิมซีลกาวอยู่ครบ ฝาโปรงเดิมพร้อมสติ๊กเกอร์มอกผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ 12,000 บาทเองครับ ซื้อสดไม่ต้องเสีย VAT ซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับ และคันนี้นะครับเป็นรถบ้านนะครับ เล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่างครับ เรารับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันไมล์แท้นะครับ และคันนี้รับประกันเพิ่มเติมให้ครับ เครื่องเกียร์นานสูงสุด 1 ปีหรือว่า 10,000 กิโลครับ ถ้าใครชอบสนใจอยากได้จัดเลยครับ
รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกสายพันธุ์ให้เงินสดทันที จ่ายเงินสดถึงหน้าบ้านเลยนะครับ เราให้ราคาดีไม่กดราคา โชว์รูมเราอยู่ตรงข้าม central salaya ติดถนนบรมราชชนนี มาตรฐานทันสมัยใหญ่บนที่ที่กว่า 5 ไร่ มีรถให้เลือกกว่า 200 คัน